กรณีที่ขายหรือโอนรถประกันจะยังคุ้มครองให้อยู่หรือไม่ สวัสดีครับ พบกับรายการ K.INSURANCE GURU จากนี้ไปทุกเรื่องราวของประกันภัยรถยนต์ที่คุณอยากรู้ เราจะทำให้คุณได้รู้ด้วยสาระดีๆ มีประโยชน์ที่นำมาฝากกันครับ เวลาที่เราจะขายหรือโอนรถประกันภัยที่เราซื้อไว้จะยังคุ้มครองอยู่หรือเปล่าคำตอบก็คือยังคุ้มครองอยู่ครับ เพราะจริงๆ แล้วประกันภัยรถยนต์เขาคุ้มครองตัวรถไม่ใช่เจ้าของเดิมครับ นั่นหมายความว่าต่อให้รถเปลี่ยนมือไปอยู่กับเจ้าของใหม่กรมธรรม์ก็ยังติดตามรถคันนั้นไปด้วย จนกว่าจะหมดอายุครับ แต่ปัญหาที่มักเกิดขึ้นคือ ข้อมูลในกรมธรรม์ยังเป็นชื่อเจ้าของเดิมอยู่ พอถึงเวลามีเคลมอาจเกิดความยุ่งยากได้ครับ เช่น เจ้าของใหม่ขับรถไปชน และบริษัทประกันเห็นว่ากรมธรรม์เป็นชื่อคนอื่น อาจจะต้องมีขั้นตอนการยืนยันสิทธิ์เพิ่มเติมครับ ดังนั้นสิ่งที่ควรทำเมื่อทำการขายรถหรือโอนรถ ต้องแจ้งบริษัทประกันภัย ให้เปลี่ยนชื่อผู้เอาประกันเป็นเจ้าของใหม่ และระบุชื่อผู้ขับขี่ให้ถูกต้อง จะได้ไม่ต้องมีปัญหาภายหลังครับ ซึ่งกรณีนี้เบี้ยประกันที่เราจ่ายไปแล้ว จะไม่ได้คืนกลับมาครับ เพราะถือว่าเป็นสิทธิ์ที่โอนต่อให้เจ้าของใหม่ เว้นแต่ว่าถ้าเรายังไม่ได้โอนรถแล้วไปยกเลิกกรมธรรม์ก่อน แบบนี้ถึงจะขอคืนเบี้ยบางส่วนตามระยะเวลาได้ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับสาระความรู้เกี่ยวกับประกันภัยที่ K.INSURANCE Broker นำมาฝาก หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเราด้วยนะครับ เรื่องประกันภัยไว้ใจ K.INSURANCE นึกถึงประกันภัย นึกถึง K.INSURANCE Broker บริษัทในเครือ Toyota K.Motors สวัสดีครับ